สวัสดีครับผมครับวันนี้เรามาเจอแล้วนะครับ ตัวนี้กี่แรงนะพี่ตัวนี้กี่แรงครับ
212แรง
210แรงเนาะ
212แรงจ้ะ
เอ้าหัวนอกบ่
เออรถห้างรถห้างไม่ใช่รถตัดนะรถห้าง
รถห้างหมดเลยเนาะ
ใช่รถห้าง
สวัสดีครับผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับวันนี้ผมเจอแล้วนะครับสำหรับ hino นะครับ QDR นะครับ212แรงม้านะครับผม212แรงม้าตัวนี้เป็นรถห้างด้วยนะครับผม เราเดินทางนะครับผมมาก็มาเจอ ร้านพี่เขาก็ขอสอบถามว่าเราจะรีวิวได้ไหม เจ๊เขาก็บอกว่าโอเคจัดเลยครับผมวันนี้เราไปดูกันเลยนะครับผมมันจะเป็น2คันจะรีวิว2คันนะครับแล้วจะมีถ่ายอยู่ข้างในอีก ราคาเปิดไว้สูงสุดอยู่ที่1,100,000นะครับประมาณนั้นเปิดไว้ประมาณนี้มันก็มีราคาแล้วแต่กำลังแรงม้าแต่ตัวนี้212แรงม้าครับไปดูกันเลยครับผม ครับตัวนี้มันเป็น212แรงม้าคันแรกนะครับผม QDR นะครับ โอ้รถสวยมากนะครับค่ายนี้ทำหล่อมากจริงๆนะครับ บอกว่าอดใจรีวิวไม่ไหวครับถอยกลับมาเลยครับผมทุกคน QDR โอ้โห ไอหัวโตครับตัวนี้ แล้วก็ใส่ยางใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนกระบะโลนะครับผมกระบะโลนี่เป็น โอ้โหสวยทำสวยจริงๆครับผมทุกคนแบบนี้เลย ใหม่จิ๊กนะครับเหมือนที่เรามองอยู่ในสายตานี่เลยนะครับ สวยจริงๆไม่มีคำอธิบายนะครับ นี่ โอ้โห
คนเมืองหนาว อีสานอินดี้
เอาใครว่าไม่สวยลองเม้มมาหน่อยครับใครว่าไม่สวย
Channel
โอ้ รายละเอียดนะครับรายละเอียดมาดูที่หลังเดี๋ยวดูความสวยความหล่อกันก่อนนะครับ ดูจากลวดลายนะครับผมโอ้โหมืออาชีพจริงๆโอ้ย สุดยอดจริงๆครับผมทุกคน QDR 212 แรงม้า ตัวนี้มันเป็น FG8J นะครับผม รถห้างนะครับไม่ใช่รถนอกไม่ใช่รถประกอบครับผมรถห้างเราเลยนะครับ มาทำขนาดนี้โอ้โหหล่อสุด หล่อจริงๆครับทุกคน ยูโร 3นะครับ ว้าว ไม่มีคำอธิบายนะครับสำหรับความสวยอ่ะมาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับผมคันนี้ เราไม่ขอเปิดเครื่องแล้วครับผมคือรถก็ทำสวยเลยนะครับพร้อมที่จะส่งมอบเลยแล้วครับตอนนี้ มีอยู่2คันนะครับผม ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ดูข้างในหน่อยไหน ดูข้างในหน่อยไหมเนาะโอ้ยครับ นี่ครับทุกคนครับ ดูข้างในนิดนึงนะครับ มันเป็นบักหัวโตนะครับมันเป็นบักหัวโตนะครับมันเป็นแคปด้วยนะครับ คือ600แคปนะครับ ฉายาบักหัวโตนะครับ ตัวนี้ กำลังแรงม้าอยู่ที่212แรงม้านี่ก็จบไปแล้ว นะครับผม พี่เขาเก็บรายละเอียดสีครับ บิสโตนนะครับผม เป็นยางบิสโตน ขอบ22แล้วนะครับโอ้ย ยาง10ล้อเลยนะครับผม เรเดียนขอบ22คิดดูเอาครับใหญ่ไม่ใหญ่ครับ สุดๆแล้วนะครับนี่F ไม่ F ก็ตีสัญลักษณ์ hino นะครับผม หัวเพาก็10ล้อแล้วครับผมเพราะมันขอบ22ตัวนี้ หลังก็บิสโตนนะครับบิสโตนขอบ22เหมือนกัน คิดดูเอาครับขอบ22นะครับ ไม่ใช่ยาง9แล้วนะครับผมตอนนี้6ล้อขอบ22ดูข้างในแบบนี้เลยนะครับข้างในนะครับ แบบนี้เลย คันแรกนี่เขาตีเป็นกระบะโลนะครับทุกคนเขาตีเป็นกระบะโล ก็ ซุ้มล้อนี่ทำเป็นเลสแบบนี้เลยโอ้โห สวยงามครับ ไม่มีคำอธิบาย นะครับ3รั้ว คันนี้ ครับดูบังฝุ่น ไปคัน2เลยนะครับ คนเมืองหนาวจะรีวิวขอพี่เขารีวิวแค่2คันนะครับเพราะว่า เราเดินทางมาเราจะเดินทางต่อนะครับ สำหรับเจอที่ไหนรีวิวที่นั่นนะครับ อย่างคอนเทนต์คนเมืองหนาวบอกเลย เจอที่ไหนรีวิวที่นั่นเหมือนกันครับผมขอบ22เหมือนกัน โอ้ย hino ทำได้หล่อขนาดนี้เลยครับผม ส่วนระบบไฟก็เป็นไฟ22โวลต์นะครับเพราะว่ามันเป็น ไฟ22โวลต์ไปแล้วFC8J เหมือนกันนะครับตัวนี้ ยูโร3เหมือนกัน ส่วนกระบะนี้ตีเป็นกระบะเหล็ก สายแบกสายบ่อนะครับตัวนี้ทำมาลงบ่อเลยนะครับผม ท้ายสั้นนะครับท้ายสั้นตรงสเปคเลยตัวนี้ ท้ายสั้นตรงสเปค นี่ โอ้ยมันจะอะไรมันจะขนาดนี้ นะครับอะไรมันจะขนาดนี้ โอ้โห อันนี้สอบถามพี่เขาหน่อยนะครับเดี๋ยวสอบถามราคาพี่เขาหน่อยเจ้าของเขาอยู่นี่นะครับ พี่ครับสวัสดีครับก็ คือราคานี้ให้โทรมาเลยเนาะ
ค่ะได้เลย
บอกเบอร์โทรได้ไหมครับ
086
086
144
144
7611
76 7611หรือ7616
7611
7611นะพอ
ค่ะ
มองเห็นไปนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ
ติดต่อได้
พี่ ทำที่นี่คือต่อเองเลยใช่ไหมครับ
ต้องไปอู่อะจ้ะเอาหัวลากเนี่ยไปต่อที่อู่
ที่นี่คือเป็นที่ประกอบทำสีบอก
ไม่ คือว่าเอารถมาตั้งขายได้เลย
อันนี้พี่อะไรครับผม
สุพรรณี ตาย
พี่ต่า
จ้ะ
ยเนาะ
จ้ะ
ครับผมพี่ต่ายนะครับอันนี้เป็นเจ้าของเองที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ครับผม
ผม
ตอนแรกแกก็งงๆนะครับผมขอรีวิว <laughs> แกยังงงๆอยู่ก็คือช่อง YouTube ครับผมใครสนใจนะครับผมเบอร์โทรมาหาพี่ต่ายเขาเลยนะครับ คนเมืองหนาวจะไม่ให้ติดต่อคนเมืองหนาวนะครับเพราะว่า สวยครบจบที่นี่ครับสไตล์ลงบ่อนะครับนี่ตูดสั้น
นิคม นิคม
ฮะ
นิคม บอกนิคมก็ได้เบอร์โทรนิคมเนี่ยแหละ
นิคม
ใช่
นะครับ ใครตามหารถลงบ่อไม่ใช่ยาง9นะครับขอบ22ตัวนี้ขอบ22คือยางใหญ่ยาง10ล้อเลยเรเดียนนะครับ สไตล์ลงบ่อตูดสั้น เทง่ายนะครับเพราะมันสูงนะครับใส่ยาง22เลยคือตูดมันสูงมากเลยครับผมแล้วท้ายสั้นด้วยนะครับตรงสเปคนะครับผม สุดยอด ครับคนเมืองหนาวก็จะรีวิวประมาณนี้นะครับผมก็เราผ่านมา เห็นหลายรอบแล้วเราอยากจะถามอยากจะคุยกับพี่เขาหลายรอบแล้วทีนี้รอบนี้ก็คือ เรามีโอกาสเขาเปิดประตูรั้วหน้าบ้านเพราะมันยังไม่ค่ำ มันมานี่ก็หาเวลาที่จะมานี่ยากมากตรงนี้อยู่ที่ ไอ้บ้านนานะพี่เนาะ บ้านนาก็
ถนนบ้านนาแก่งคอย
บ้านนาเกียงคอยเนาะตรงนี้เนาะ อะไรชะอมชะอมอะไรพี่อะไรเขาเรียกชะอม
เลยไปก็ชะอม
เขาเรียกอะไรนะ ดงชะอมเลยนะ อะไรนี่แหละแต่เส้นบ้านนาแก่งคอยครับยังไม่ถึงบ้านนาดีเนาะพี่เนาะเหลืออีกประมาณสัก10 กว่ากิโลจะถึงบ้านนา อยู่ขวามือนะครับผมมาได้โทรมาหาแกได้เลยมีเบอร์แล้วนะครับผม โอเคนะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวคนเมืองหนาวก็จะเดินทางต่อใครเจอที่ไหนรีวิวที่นั่นครับเจอที่ไหนรีวิวที่นั่นนี่ สวยงามจริงๆครับผม ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ